สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันจันทร์ที่ 19 มิถุนา 2566 เมื่อวันศุกร์ที่ 16 หันกะ ของเซียนหนองคาย เขาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เขาตรงๆ เลขบนนั้นออก 516 เลขบนออก 516 เลขล่างออก 05 ส่วนเลขวิ่งรูด เพิ่นให้9กับ0เพิ่นให้เน้นที่9มาเข่าตัวร่องคือ0เลขล่างออก05เข่า05ตรงๆ ส่วนบนก็เข่า16ตรงๆ บนเข่า16ตรงๆ ส่วนล่างก็เข่า05ตรงๆ ของเซียนหนองคายเป็นบนล่างนะพี่น้อง บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เข่าตรงๆ เข่าทั้งบนทั้งล่าง แตกทั้งบนทั้งล่าง ของเซียนหนองคายเนาะพี่น้อง คือสิโชคมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้น้อยก็ได้หลาย ดีจะนำผู้ที่ได้โชค ผู้ที่หงายเงิบก็แก้ตัวใหม่ วัน จันทร์ที่ 19 มิถุนายน 2566 FC ท่านใดหงายเงิบก็ แก้มือใหม่พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเพิ่นหมุน3เทีย ออก3เทีย3มือ จันทร์พุธศุกร์นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ ออก3มือเด้อพี่น้อง เวลากระทอเก่า สองทุ่มครึ่ง เอามาตามเซียนหนองคายกันต่อ งวดที่แล้วก็เขาทั้งบนทั้งล่าง เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ บอลว่าเรียกออกแล้วมาเขียนเอาเด้ มีคลิปย้อนหลังให้เบิ่ง เบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ วันที่ 19 มิถุนา สระอีวานไม่หัน 2566
เออ
ลาว
โอ้ย มึงว่าอยู่0330บอกอันตู้หวนมาอยู่มึงว่าอยู่นี่เนาะ
ลาวพัฒนา
จังสี่เดี๋ยวสิว่าหลายจังได๋เจ้าของก็ซื้อบินเดียวก็ 9,000แล้ว
2,200
เพิ่นน่ะโมโหให้ลูก
เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง
มันบ่ไป
มันไปก็สิได้ 50นี่ล่ะ
3
เคยเอาอย่างละ50
4 5เลขประกบ 1 2 3
เขาขาวบ่ได้อยู่บ้านเด้เนาะ
เออเราไปเฮ็ดงานเราสิเงินบ่มาอยู่บ่
เลข จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง 5 1
อย่างเท่าใด
5 2 5 3 4 1 4 2 4 3
เจ็ดคูณสี่ 4คูณ8 8 40เนาะ4คูณ40 4คูณ40
3 1
143 2,083
3 2 3 3 บน
เป็นหยังละบาดนี้น้อย
บนล่าง บนล่างวิ่งลูด
ต้มไข่ใส่อะไรวะ
3 4บนล่างวิ่ง3กับ4
ไปปานนั้น เฮ็ดพะโล้กินแลง
เออ
มันแล้วอยู่ไอ้น้อยกูถาม
เสียง
โอ้ยข่อยบ่แล้วดอกข่อยกินอันใหม่พุ่นดอกข่อยบ่กินอัน
เดี๋ยวว่ามึงแล้วกูต้องมาบ่แล้วแท้หั่น อันใดก็แพงไปตลาดบางหลวงพูดก็ไป เฮ็ดสี่ดอกร้อยไผสิไปกินเนาะ
กินแต่เมื่อวานก็ซื้อมาฝาก
เซียนหนองคาย
แกงเห็ดละโงกบ่อยาก
บนล่างวิ่งลูด
ดอกเราบอกเบิ่ง
บนล่างวิ่งลูด3กับ4ส่วนตัวเน้นก็ขีเน้น
อิ่มบ่อิ่มนี่นะ
ติด3ติด4เนาะพี่น้องเนาะเน้นติด
เห็ดปอก็ซื้อ
ส่วนตัวเน้น
กล่องละร้อยน้อยๆ
53 43 33
ขายเห็ดละโงก
ไปพูดแล้วไป
32
ดงหลวงพูดแล้ว
31 เน้นติด 3เด้อพี่น้องเด้อ
ได้แต่สองดอก ไป
เน้นติด3พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่หมดหาร้อย
ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพาน กลับมาเบิงมือวันศุกร์กันนะ มือวันศุกร์กับเขาทั้งบนทั้งล่างตรงๆเนาะพี่น้อง เลขล่างก็ออก เลขบนออก16เลขล่างออก05 15เข้าตรงๆ05เข้าตรงๆของเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ เอา กะของเก่ามาเบิงก็จะฝ่าเบียร์นายเพีย FC เขามาใหม่ก็สิบ่รู้บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนา เซียนหนองคาย ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างกับ3 4 5เลขประกบกับ1 2 3บ่ได้ปักหลักกลับโตมเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่บนล่างกับ5 1 5 2 5 3 4 1 4 2 4 3 3 1 3 2 3 3บนล่างวิ่งลูด3กับ4ส่วนตัวเน้นก็ติด3ติด4ล่ะพี่น้องติด3ติด4ส่วนตัวเน้น ก็มี5 3 4 3 3 3 3 2 3 1 3 1 3 2 3 3 3 4ล่ะพี่น้อง แล้วก็5 3ให้ว่าติด3ติด4ล่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกระพาน อันนี้ แนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันจันทร์ สองทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุขผู้สุขคน ขอบบุญขอบคุณเสี่ยงเทพเวลาได้แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม